สนับสนุนโดย Aeroslim ฟิตโดนใจผู้ชาย Aeroslim บางจาก มุ่งมั่นพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อเศรษฐกิจไทย Isuzu D-Max Super Common Rail รุ่นใหม่ของโลก Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
วันนี้จีนก็เป็นยักษ์ใหญ่ เขาเรียกว่าเป็นยักษ์ฟื้นยักษ์หลับที่ตื่นแล้วตอนนี้นะครับเป็นมังกร ตอนนี้กำลังเป็นมังกรพ่นไฟที่ เติบโตอย่างรวดเร็วทางเศรษฐกิจอัตราเติบโตปีหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า 9% 10% เนี่ยแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าอีก 10-20 ปีข้างหน้าเศรษฐกิจจีนจะใหญ่ถ้าไม่ใช่อันดับ2ก็อันดับ1ของโลกนี่นะครับ หลายประเทศก็กลัวประเทศไทยบางคนในไทยก็กลัวว่าจีนจะใหญ่เกินไปจีนจะเป็นการคุกคามต่อเศรษฐกิจไทย ขณะเดียวกันบางคนก็มองว่าจีนนั้นเป็น หุ้นส่วนทางเศรษฐกิจมากกว่า ท่านทูตคิดว่าคนไทยควรจะกลัวจีนไหมครับ
ไม่ควรครับ หนึ่ง ถ้ามองทางด้านประวัติศาสตร์แล้ว จีนไม่เคยไปคุกคาม ลุกลาน ประเทศอื่น
ครับ
ในประวัติศาสตร์เนี่ย จีนมีแต่ ส่งมิตรภาพ ผูกมิตรภาพกับประเทศอื่นเท่านั้น อย่างเช่น ที่ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ รู้กันโดยทั่วไปว่า
ครับ
ในสมัยราชวงศ์หมิง คือ เจิ้งเหอคือ
เจิ้งเหอครับ
ซันบ่อกงใคร
ซานเป่ากงคนไทยจะรู้จักซานเป่ากง
เรียก คนไทยรู้จักซันบ่อกง
ครับ
มีได้นำเรือกองเรือ
นี่600 ปีก่อนนี่เพิ่งฉลอง600 ปีของเจิ้งเหอ
ใช่ครับใช่ครับ 600 ปีก่อน
ครับ ใช่
มาที่แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และข้ามมหาสมุทรอินเดียไปถึงแอฟริกา
มาเมืองไทยด้วยใช่ไหม
มาเมืองไทยด้วยมาที่อยุธยา
โอ้
ได้มาตามแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ขึ้นไปสู่อยุธยา
ครับ
ตอนนั้น เท่าที่ได้เรคคอร์ดไว้ในประวัติศาสตร์ประชาชนคนไทยได้ยืนอยู่ข้างๆสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ต้อนรับการเข้ามาของ
เจิ้งเหอ
เจิ้งเหอ ซัมบ่อกง
ครับ
คือซัมบ่อกงเนี่ยได้นำพวกเครื่องเคลือบ และก็หมายจีน
ครับ
ปลายชา และแลกกับ พวก เครื่องเทศ
ครับ
หรือว่าอะไรบ้างจากประเทศไทย
อื ม ครับอืม
แน่นอนก็แลกกับประเทศอื่นด้วย
อืมครับอืม
แสดงว่าถึงไม่ว่าในประวัติศาสตร์ถึงว่าจีนในช่วงนั้นจีนก็ใหญ่เช่นกัน
ครับ
ก็ถือว่าใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในโลกเช่นกันตอนนั้นฝั่งตะวันตกเนี่ยยังไม่ได้พัฒนายังไม่โตขึ้น
ครับ ยังไม่เจอ ยังไม่ค้นพบอเมริกา
ยังเลย
<laughs> ครับครับอืม
ครับครับ แต่ถึงไม่ว่าจีนมีกำลังแต่จีนก็ไม่ได้ส่งทหารเข้าไป ยึดครองถึงว่า
อืม
ซัมเบากงเนี่ยไปถึงหลายประเทศ
ครับ
แต่ไม่เคยบอกว่าเอ้ย นี่เราไปถึงแล้วเราต้อง ยึดเอาไว้
ยึดอืมอืมอืม
ไม่มีแต่การแลกเปลี่ยนสินค้าเท่านั้น
ครับอืม
มีแต่ ทำความเข้าใจกับคนท้องถิ่นเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมองทางประวัติศาสตร์เนี่ยจีนไม่เคยทำการคุกคาม
ครับ
ต่อ ประเทศอื่น
อืมครับ
และมองในปัจจุบัน
ครับ
จีนมีการพัฒนาขึ้นอย่างมากมายแล้วก็ตามถ้าเทียบกับตนเองในอดีต อย่างเช่นที่ท่านพูดในเมื่อกี้นี้หลังจากที่จีนได้ทำการเปิดประตูสู่ภายนอกจีนมีประชากรถึง
ครับ
1,300 ล้านคน
ครับ
ถ้าเผื่อเรามีผลสัมฤทธิ์ ไม่ว่าจะมากเท่าไหร่
อืม
ถ้าเผื่อเอา 1,300 ล้าน มาหาร
ครับ
มันก็เป็นตัวเลข เล็กๆนิดเดียว
อืมอืมครับ
แต่ถ้าเผื่อจีนมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เอามาหารกับ 1,300 ล้านก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะพิเศษของจีน
ครับอืม ครับ
จีนยื้อหยิ่นไม่ได้
อืม
จีนต้องใช้ความพยายาม อีกหลายสิบปี
ครับ
จึงสามารถที่จะให้มีฐานะดีขึ้นได้
อืมอืม
ทั้งไม่ว่าจีน GDP จีนของ GDP ของจีนเนี่ย ปีที่แล้วได้ ลำดับ
ครับ
4ถัดมาจากสหรัฐ จาก ญี่ปุ่น เยอรมันและก็จีน
อันดับสี่ของโลกเลยครับ
อันดับ4 ของโลกเลย
คือผลผลิตมวลรวมเนี่ยอันดับสี่ของโลก
อันดับ 4ของโลก
แล้วคนก็บอกว่ากำลังจะขึ้นมาอันดับหนึ่งใน15ปี20ปีนี่แหละ <laughs> ครับ
ถึงไม่ว่าจะขึ้นมาจะขึ้นมาอีกจะขึ้นมาอีกจะเป็นอันดับ3หรือว่าจะอันดับ2แต่จะขึ้นมาอีกแต่ถ้าเผื่อ มาหารกับ
1,300 ล้าน
1,300 ล้านก็ยังเป็นตัวเลขที่ไม่ใหญ่
นี่พูดอย่างถ่อมตัว
ครับไม่ใช่
นี่พูดอย่างถ่อมตัวนี่ <laughs> ครับ
ทำตัว เพราะว่าประเทศหนึ่งเนี่ยจะดีหรือไม่ดี
อืม
ต้องดูว่าประชาชนมีความสุขหรือเปล่า
อืม
ฐานะของประชาชนจะถึงแค่ไหนแล้ว
ครับอืม
ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ยังไม่มาก
อืม
ยังไม่มากเพราะฉะนั้น ประชาชนชาวจีนเนี่ย
อืม
ไม่น่าจะ หยุดชะงัก
อืม
ไม่น่าจะ ยื้อหยิ่งต้องพยายามต่อไป
แต่ที่คน
ต้องเรียนเอาสิ่งต่างๆที่ดีจากประเทศอื่น
ครับ
เอามาเข้าประกอบกับสภาพการของตนเอง
ครับ
ต้องใช้ความพยายามต่อไป
แต่ว่าที่คนกลัวคือว่าจีนเนี่ยมีคนมากมีแรงงานที่ราคาถูกมากสามารถจะผลิตสินค้าราคาถูกเนี่ยมาแย่งตลาดของประเทศต่างๆของไทยเราก็มีบางอุตสาหกรรมเหมือนกันที่บ่นว่าจีนมาแย่งตลาดไปหมดตรงนี้จีนเองก็คงจะรู้เพราะว่ามีเสียงบ่นร้องมานาน ท่านทูตคิดว่า รัฐบาลจีนเองเนี่ย เป็นห่วงกับภาพพจน์นี้ไหมว่าเรากำลังแย่งเพื่อนบ้านเราเนี่ยเราเอาของถูกๆไปทุ่มตลาดขายจนกระทั่งประเทศเพื่อนบ้านอาจจะมีปัญหาขึ้นมาก็ได้และมองจีนด้วยความสงสัย
ใช่ ครับ เพราะฉะนั้นจีนต้อง เวลาพัฒนาขึ้นมาแล้วต้องคิดถึง ความรู้สึกของ ประเทศอื่น
อืม
ตามวัฒนธรรมของจีนเนี่ยเรามีอยู่คำหนึ่งคือกับว่าสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ รับได้
อืม
ก็ไม่น่าจะเอาสิ่งนี้ไป ยัดเยียดให้แก่คนอื่น
อ๋อครับ
ครับ
อืม
คือเราก็มีความรู้สึกต่อเมื่อที่คนอื่นเอาสิ่งที่ไม่ดี ที่เราไม่ต้องการเราให้เรา
ครับ
ก็ไม่พอใจเพราะฉะนั้นเราก็ไม่น่าที่จะเอาสิ่งที่ไม่ดีให้กับคนอื่น
ใช่ คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับ เอาใจเขามาใส่ใจเราครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเรามัวแต่พัฒนาของตนเอง
ครับ
และไม่เยเส ความนึกคิด ความกระทบกระเทือนของประเทศอื่นทำอย่างนี้ไม่ได้
อืมครับ
คือเราต้องการที่จะ เดินหนทางการพัฒนาอย่างเป็นสันติภาพ
ครับอืม
ไม่ใช่เดินหนทางที่จะไป แย่งชิงทรัพย์สินของคนอื่น
อืม
มาใช้ในประเทศของตนเอง
ครับ
รวมทั้งไม่น่าที่จะเอาสินค้า ที่ถูก ไปทุ่มตลาดของประเทศอื่น
ครับ
ทำให้สร้างความลำบากให้แก่ประเทศอื่น
อืมครับ
อย่างนี้ ไม่ถูก
ครับ
ไม่ดีจริงๆแล้ว ตั้งแต่ 2005 คือตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
FTA เนี่ยก็กล่าวได้ว่าได้ เริ่มเปิดแล้ว
ครับ
เริ่มเปิดแล้วเพราะว่า
แต่เริ่มเปิดเป็นรายการสินค้าแต่ละอย่างก่อนใช่ไหมครับ
ครับ มีประมาณ600 กว่าชนิดสินค้าประมาณ600
อืม
กว่าชนิด ได้ เริ่มลดภาษี
ครับอืม
และยังมีอีกหลายอย่าง เริ่มลดภาษี
อืมอืม
เวลา1 ปีที่ผ่านมาที่ เริ่ม
ครับ
การก่อสร้าง FTA จีนได้สั่งสินค้าจากอาเซียน80,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
จากอาเซียนทั้งหมด10 ประเทศ
จากอาเซียนทั้งหมด10 ประเทศ
อืม
ครับแล้วก็ส่งสินค้า เข้าอาเซียนเป็น 60,000 ล้านเหรียญ
ครับ
สหรัฐ ซึ่งทั้งสองอย่าง ก็ได้เพิ่มขึ้นมากกว่า
ครับ
20% และแน่นอนก็ทำให้ผู้ บริโภค
อืม
ก็ได้รับผลประโยชน์เช่นกัน
เพราะว่าได้ของถูกลง
ได้ของถูกลง
อืม
อย่างเช่น คุณจีนเดี๋ยวนี้ที่ปักกิ่งก็ตามที่เซี่ยงไฮ้ก็ตาม
ครับ
ก็สามารถที่จะ กินทุเรียนได้แล้ว
ทุเรียนไทยนี่นะ
กินเงาะได้แล้ว
ครับอืมอืม
ครับเมื่อก่อนนี้ไม่มีเมื่อก่อนไม่มี
ครับอืม
และที่ ตลาดผลไม้ไทยที่กรุงเทพก็สามารถที่จะซื้อแอปเปิลจากประเทศจีนได้
ครับ
ซึ่งแอปเปิลเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงแต่เดี๋ยวนี้ถูกลงมา
แพง ใช่ครับเดี๋ยวนี้ปัญหาคือมันถูกมากจนกระทั่งว่ามันถูกกว่าผลไม้ไทย
โอ้
แอปเปิลก็ดีสาลี่ก็ดีจากเมืองจีนนี่นะครับแต่ก่อนนี่จะแพง
ครับ
แต่ว่าทุกวันนี้พอมี FTA ระหว่างไทยกับจีนเนี่ยก็จะถูกมากถูกจนกระทั่งว่าผลไม้ไทยเองส้มก็ดีแม้กระทั่งบางที ผลไม้ที่ปลูกในนี้เนี่ยซึ่งปกติคนไทยกินถูกเนี่ยก็แพงกว่าของจีนแล้ว
โอ้
อันนี้คือข้อบ่นข้อหนึ่งที่ถ้าไปทางเหนือของไทยเนี่ย
อืม อืม
จะบอกว่าโอ้สวนส้มก็ดีสวนผลไม้ก็ดีเนี่ยแย่ไปหมดเลยเพราะว่าสินค้าจีนมาตีตลาดที่นั่น
อืม
ท่านทูตจะว่าอย่างไงจะ อันนี้ก็ผลดีก็คือ
ครับ
ผู้บริโภคได้ของถูก
ใช่
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในระยะสั้นอย่างน้อยเนี่ยผู้ที่ปลูกเกษตรกรของไทยก็จะกระเทือนจากการเปิด FTA ใช่ไหมครับ
นี่คือปัญหาต่อเมื่อที่เรามี FTA ขึ้นมาแล้ว
ครับ
ตุยทั่วไปแล้วจะนำผลประโยชน์ให้แก่ประเทศในภูมิภาคส่วนนี้แต่ก็แน่นอน ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบางประเด็น แต่ปัญหาเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในขบวนการพัฒนา
อืม
เราต้องค่อยๆหาวิธีการหาลู่ทางมาแก้ไข
ครับ
ไม่ใช่ไม่เฉยถ้าเผื่อมีปัญหาเกิดขึ้น
ต้องแก้
เราก็ต้องติดตามต้องแก้ไขต้องคิดวิธีการที่จะ มาแก้ไข
ครับ
เมื่อปัญหานี้แก้ตกลงแล้วเราก็เดินต่อไปเดินต่อไปก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอีกเราก็ต้องแก้อีก
ต้องแก้อีก ครับ
นี่คือหน้าที่ของรัฐบาล
อืมครับ
รัฐบาลจีนก็ตามรัฐบาลไทยก็ตาม ก็ต้องส่งเสริมให้ ชาวไร่ชาวนาเนี่ย จะพัฒนาสินค้าที่ตลาดต้องการมากที่สุด
ครับ
บางทีถ้าเผื่อเราทำสินค้าประเภทนี้ปีหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ผล
ครับ
ไม่ได้กำไรเท่าไหร่
อืม
ก็น่าที่จะแนะนำให้ไปทำอย่างอื่นบ้าง
ครับ
ไม่ใช่เรา ชั่วคนนี้ทำอย่างนี้และชั่วคนต่อมาก็ทำอย่างนี้
ครับ
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง คงไม่ได้เพราะว่าโลกนี้กำลังหมุนไปเรื่อยๆเราต้องตามทัน
ฉะนั้นสองฝ่ายนี้ ฝั่งจีนกับไทยก็ปรึกษากันใช่ไหมครับว่าควรจะให้เกษตรกรไทยหันไปปลูกอะไรเพื่อให้สอดคล้องกับที่ตลาดจีนต้องการ
ใช่ครับ และตลาดของโลกต้องการด้วย